สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว Ragnarok M Eternal Love ทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะ มีกิจกรรม ต้อนรับปีใหม่นะครับ มาแนะนำเล็กๆน้อยๆนะ ก็เป็นกิจกรรมที่มีทุกปีนะครับ คือปีใหม่ก็จะมีหนึ่งครั้ง ปีใหม่ก็จะมีหนึ่งครั้งนะครับ นั่นก็คือเป็นกิจกรรม อะไรอ่ะ ขอเรียกว่าเป็น อะไรกิจกรรมกระดาน อะไร นั่นแหละ กิจกรรมบันไดงูนะครับ ขอเรียกแบบนี้แล้วกัน เรียกชื่อไม่ถูกนะ ระยะเวลาของ กิจกรรมนั้น ก็คาดว่า จะเริ่ม เดือน มกราคมปี 2565 นะครับ ก็น่าจะพร้อมกันทุกเซิร์ฟเวอร์นะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับว่า แต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุดมันจะมีรางวัลอะไรกันบ้างนะ อ่ะ จุดแรกเลยนะครับ ก็จะมีโซ่คูณ4นะครับ แล้วก็ไข่นะ ไข่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะ แว็บแป๊บ อ่ะ เกี่ยวกับไข่นะ ก็ง่ายๆ เราเดินมากดเลยดีกว่า ขี้เกียจดูข้อมูลละ หาไม่เจอว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับอ่ะ เราก็เดินมาจุดแรกนะครับ ได้รับไข่มา1ใบ เราก็ไปกดนะ ก็น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงแหละนะครับ นี่ เป็นสัตว์เลี้ยงเสือน้อยนะครับ ต้อนรับปีขานนะครับ นี่สัตว์เลี้ยงมาดูกัน ฮะ ก็เป็นเสือน้อยนะครับ สัตว์เลี้ยงต้อนรับปีขานนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อาหารของสัตว์เลี้ยงก็ได้จากกิจกรรมบันไดงูเมื่อกี้แหละนะครับ รายละเอียดของ skill นะครับ ก็ขอดูแบบพื้นฐานแล้วกันเนาะ อ่ะ เรามาต่อ skill ของเสือน้อยนะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงต้อนรับปีขานนะครับ ในปี 2565 หรือ 2022 นั่นเองนะครับ เรามาดู skill เบื้องต้นละกัน ก็เอาที่สำคัญนะ ก็อันนี้ ไม่ขอพูดชื่อ skill ละกัน ก็ขออธิบาย detail นะครับ สำหรับ skill นี้ที่อยู่เลเวล10 ก็คือจะทำให้สัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงและเจ้าของเนี่ย เพิ่ม พลังโจมตี ธาตุทุกธาตุนะครับ 4% นะ นะครับก็ฟังไม่ผิดหรอกนะครับเพิ่มพลังโจมตีธาตุทุกธาตุ 4% นะครับอันนี้ ต่อมา skill ต่อมานะครับสัตว์เลี้ยงและเจ้าของจะเพิ่ม INT Strength และ Dex นะครับตามระดับเลเวลผมไม่ทราบว่าเลเวล10เพิ่มเท่าไหร่นะครับเพราะรายละเอียดข้อมูลยังไม่มีนะ แต่ที่เลเวล5เนี่ยเพิ่ม3 INT 3 Strength 2 Dex นะครับ อันนี้ก็จะเป็น skill โจมตีของน้องเสือนะครับ ก่อให้เกิดพลังโจมตีทางกายภาพคูณ 300% นะครับ ของการสร้างความเสียหายทางกายภาพธาตุดินนะตัวนี้นะครับ ก็รายละเอียด skill คร่าวๆของน้องเสือนะครับ เราก็ไปกันต่อนะครับในตารางบันไดงูนะครับ สำหรับวันที่2ก็จะมีตั๋ว ออฟไลน์ฟาร์มออฟไลน์7วันนะครับ วันต่อมาก็จะเป็นอาหารน้องเสือนะครับ มีเซนี่ วันต่อมานะครับก็จะให้ดูทุกแถวนะทุกวันนะ เราก็ไปกันเรื่อยๆ DX อันนี้ก็จะเป็นตั๋ว Voucher นะครับ เป็นตั๋ว Voucher เอาไว้แลก costume กับไอตัวอะไรจิ๊กซอว์นะครับจิ๊กซอว์ของชุดนะ อันนี้ก็จะเป็นชุด costume จำไม่ได้แล้วว่า costume มาไหนนะครับอันนี้ รู้สึกว่าจะเป็น costume ตรุษจีนนะครับตรงนี้ คุณสมบัติที่ได้ก็ ถ้าฝากสมุดอะพลังโจมตีกายภาพบวก12นะครับพลังโจมตีเวทมนต์ พลังโจมตีเวทมนต์บวก12ปลดล็อกจะได้รับพลังโจมตีกายภาพแล้วก็พลังโจมตีเวทมนต์อย่างละ 1% นะครับก็จะมี4สีให้เลือกนะ เราก็ไปวันต่อไปนะครับ มีตั๋วทองนะ Lucky Con นะครับแล้วก็ DX นะครับตัว Watcher กล่องสมบัติผ่าน100ชั้น อันนี้ก็ไอเทมอะไรไข่สุ่มไข่นะครับตัวนี้ วันที่15บัตร Voucher Lucky Con นะครับ ก็ดูไปไวๆเลยนะครับ วันที่21ละ22นะครับ23 24 25นะ26 27 28นะครับก็จะได้เป็นสมุดการ์ด29เป็น lucky coin วันที่30ก็จะได้ตั๋วแรกนะครับตั๋วแรก costume นะ20ใบนะครับ รางวัลปีนี้ไม่เป็นชุด costume นะ แต่เป็นตั๋วนะครับ <laughs> เป็นตั๋วแรกนะ อ๋อมีอันนี้อีกอันหนึ่งด้วยนะครับน่าจะเป็นชุดตรุษจีนนะครับ ชุดตรุษจีนก็เหมือนที่บอกไปเมื่อกี้ครับฝากสมุด ก็จะได้รับพลังโจมตีกายภาพบวก12พลังโจมตีเวทมนต์บวก12ปลดล็อกก็พลังโจมตีกายภาพบวก 1% พลังโจมตีเวทมนต์บวก 1% นะครับ ก็สีสีนะครับ สำหรับเกมบันไดงูล็อกอินประจำวัน30วันนะครับก็ รางวัลปีนี้ก็ดูมีเท่านี้นะมันอาจจะ ไม่หวือหวานะครับไม่หวือหวาเท่าที่ควรนะครับคือปีก่อนๆมันจะหวือหวากว่านี้แต่ปีนี้มันเหมือนมาเรียบง่ายนะ แต่ก็ยังดีที่มีของรางวัลที่ยังมองว่าโอเคนะครับอย่างเช่นไข่สัตว์ต้อนรับปีเสืออย่างเงี้ย แล้วก็ ตั๋ว voucher แลก costume ตรุษจีนนะครับ ก็ยังถือว่าโอเคนะยังพอรับได้ แม้ไม่มีชุด costume ชนิดใหม่ก็เถอะนะ สำหรับรายละเอียดของ กิจกรรมล็อกอิน30 วันนะครับบันไดงูนะก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ หากมีอะไรเพิ่มเติมอีกเราก็จะนำมา บอกเล่า90ให้ทราบกัน ในวันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ